นี่ก็ ขบวนมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ สายบุญ โอ้โอ้โอ้ มะนาวเบิ้ลตัดหรือเปล่า โอ้ ไอ้ 6HK เบิ้ลตัดไอ้ 6HK อ่ะ เออ ไป โอ้ อ้าวเห็ดนี่ โอ้ โอ้ ไปไปไป เอา ดับออกตัวยังไงให้ดับ
โอ้เดินหอบเลยเหนื่อยว่ะพี่
เหนื่อยเหนื่อย มีแตรด้วยเหรอ มีแตรด้วยเหรอ อ้าว ติดอยู่ได้ดิ เอ้า แตรติดได้หรอ เขาเทเลยหรือเปล่านะไปดูก่อน โรงเรียนอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะ เกษตรวิสัยครับ น่าจะยังนะเพราะว่าก็ดับเครื่องแล้วเนี่ย สวัสดีครับ โอ้ ทำไมไม่ไปจอดในสนาม แฉะหรือเปล่า เหมือนก็จอดอ้อมโรงเรียนเลยครับ น่าจะลงสนามไม่ได้น่าจะ เปียก เสียนุเสียนุ โอ้ สงสัยจะเทเลยหรือเปล่า โอ้เดินวนโรงเรียนเลยครับนู้น ผมนับดูแล้วประมาณ40คันครับ ประมาณ40คันครับ โอ้ ไม่เห็นมีรถแห่เลย น่าจะเทแถวนี้แหละ น่าจะเทแถวนี้ โอ้เทตรงไหนครับ ไม่รู้เลย อ่ะก็เดี๋ยวรอเทก่อนนะครับ ว่าอันนี้ท่อคู่เลยวะ เทมากเทมาก รถสาวฝน โอ้ย ทำอะไรครับ
มันมีขี้ฝุ่นค่ะ
ฮะ
มันมีขี้
โอ้ฝุ่นเกาะไม่ได้เลย
ใช่ฝุ่นเกาะไม่ได้
โอ้ฝุ่นเกาะไม่ได้เลย
ล้างมาอย่างดี มาถึงฝุ่นเข้า หัว ล้างมาอย่างดี
แล้วเขาเทกันตรงไหนครับรู้ยังครับ
ตรงนี้
ตรงนี้เลย
ใช่แล้วเทกัน
อันนี้รออะไรครับรอประธานเหรอ
รอรถไถ
รอรถไถ โอ้
เทตรงนี้ก็จะดัน
เทแล้วก็ดันลงป่านี่นะ
ตรงนี้นี่
นี่นะ โอ้ คันไหนเบิกเลิก
เคยมีประวัติเลย เกือบก็ได้ซุปปีนให้
น่าจะคันนี้แหละ เทตรงนี้เลย โรงเรียนอะไรนะครับโรงเรียนคุรุราชสามัคคี นี่ครับ สมชื่อมากสามัคคีกันมากครับนี่อันนี้กรมการปกครอง เสี่ยท็อปก็ยังไม่มาเลยเนี่ย เอานี่ คันแรกคันแรก นี่ ถอยเลยเล็กคันแรกอะ คอนเทนต์เลย อ๋อ รถไถมาพอดีเลย เสี่ยท็อปมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยไอ้นี่งงเลย โอ้ มาแล้วครับ เสียงถอยแม่ไม่กล้าอัดวิดีโอเลยว่ะ ลงไหนลงตรงนั้นเลยเหรอ
เสียงดี
อันเสียงเจ้าของรถหวานเอ๊ะเนี่ยนะโอ้ย
นี่เสียแม่
ไหนลองทำเสียงดูเหมือนเสียงรถถอยเมื่อกี้นะ ทำเสียงหน่อย
ไม่ทำไม่ได้แล้วพี่มันกลางวัน
โอ้มันต้องกลางคืนเหรอ นั่นนะ สวัสดีครับผม ลงแบบไอ้ ว่ารถมอเตอร์ไซค์มาด้วยเว้ยเอามาทำอะไรเนี่ย เอามาทำอะไรมอเตอร์ไซค์นะฮะ ฮะ สวัสดีครับ เสี่ยท็อป โอ้
ไหนเอารถมา
ยมาช้าแท้
หลงทาง
โอ้
บอกรถมาก่อนนี่อาชีพที่ผมใฝ่ฝันเนี่ย
ไหน
นี่ไง กำลังมานี่
นี่นะ
ไม่ใช่ผมต้องทำให้ได้
โอ้ ดูดขี้นะ ใช่ไหม ไปได้ดีเลยนี่
โอ้ยเอฟซีมากก็มาจักปีแล้ว
โอ้
FC ด้วยเนี่ย
FC
FC พี่นี่แหละ
เออ ครับ
รถดำสวยๆจานรัดนี่
โอ้ยหอมเนาะหอมเนาะรถเจ้าหอมแท้ เนี่ย โอ้ ไป กิน นี่ การกล้วยครับ มาไกลจากสารคาม อ่ะลงเลย
เอาไหนมาผมมีถึงตอบดิ พิจารณาทิว
ขับโดยอ้วนดัมซิ่ง ขึ้นเลย
ไอ้เอาจอไปเทจอไปนี่ได้ปะ
อันนี้ใส่รีโมทยังนี่
ขึ้นไปนอนดูขึ้นไปนอนดู
ใส่รีโมทยัง ยังเหรอ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น ช่างยศบอกให้กลับไปแก้
อ๋อ
เขาเรียกตัวกลับไปแก้งาน
เรียกตัวกลับไปแก้งานเหรอ <coughs> แก้จุดไหน
บันไดกับไอ้ตัวนี่แหละตัวบันไดนี่แหละ
บันไดที่มันชันๆนะ
แล้วก็ทำเป็นรีโมท
อ๋อ อ๋อมาเทคันแรก โอ้
ไอ้แม่ถามจะเข้าเนี่ยละ เสียงไปอีกแล้ว
เอ้าเทไหนนี่
โอ้
โอ
ยเขาคือมันมาข้าง้นอก
โอ้ดู โอ้ทำเสียงเกียร์ถอยหน่อยครับ ทำเสียงเกียร์ถอยหน่อยครับ
เป็นบ่เป็น
<laughs>
เนี่ยมันเฮ็ดอยู่ว่าหันเนี่ย
นี่นะ
เนี่ยเจ้าของรถ
นี่เจ้าของรถ เฮ็ดเสียงทำเสียงเกียร์ถอยนะครับ
มันต้องกลางคืนค่ะ
แน่
สองคนต้องสอง
โอ้ยมันต้องสองคนเหรอ
เอามาเองเอามาเองเอามาเองเอารถดำมาเอง
เออ อ้าว
นี่แหละ มาแล้วนี่เลยมึงอ่ะ
เอายางเล่น
โอ้มันจะขึ้นแล้วถอยถอยไปถอยไปโอ้ย
เออโดนเมียด่าแล้ว มา เออ
นี่ละ อันนี้ข้างสดเด้อเสียงถอยอ่ะ เสียงถอยข้างเออข้างสดข้างสด ข้างสดเล่นเสียงถอยเนี่ย นี่ข้างสดไงฟังได้ละ บ้านอะไรผมยังไม่รู้เลยอันนี้บ้านน้องขิม
ขอเสียงนะครับ <laughs>
ถอยหลังมาแล้วมาแข่งกันให้เบิ่งเนี่ย เออ มันพอดีเลยแต่ทางตรงนี่แม่201
มา
เมตรเลย เอาก่อนเอาจัดลายครับ ไปสามไปละไปสามไป
สนับสนุนโดยเสี่ยท็อปรถไถ โอ้ อ๋อดูดันสบายสบายเลยว่ะ
ผมเสียสละที่สุด รถทุกคันที่ผมต้องเก็บหมดเลย เดี๋ยวไว้ทุกของถ้าไม่คนของขึ้นเรากันในบ้านทุกคน
มา อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
นี่ก็รถหลองนะครับ สุดหล่ออันนี้เสียอะไรเนี่ย ทำไมไม่มีทีมงาน เออทำสีสวยมากเลยคันนี้สีชมพูปาก
หวานแหววเลยอันนี้ ฮะ อู้ เอาอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ กระเดาอีกเอา น้ำมันไฮดรอลิกขาดคันนี้ แบบนี้ไม่ต้องดิ้นให้เหนื่อยเลยนะ โอ้ เฮ้ย เออ ขึ้นได้ไงวะ ขึ้นได้ไงวะ อุ้ย
แค่นี้จุดเขาไม่อยู่
อู้ แรงว่ะ อ้าวทำได้ไงวะ โอ้ เบิร์นเบิร์น
เบิร์นยังเบิร์นยัง
รถ
ไปรถพ่วงครับ
อันนี้มางานบุญหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่เว้ย อู้ อู้ เอา เทฝั่งนู้นด้วย
เอาละเฮ็ดเอาเฮ็ดทางเฮ็ด บอกก็ลงบ่อเด้อเลิกเด้อนั่นเด้อ
ลงลึกๆเลย
ลงแบบ เทแบบบ่ได้ลงข้างหลังนี่
มีแต่น้ำมันขาดทั้งนั้นเลยเนี่ย อย่าลืมเติมน้ำมันไฮดรอลิกด้วยครับ
นี่เด็กอ่ะ
โอ้ เส้นไปทางนี้ก็จะไปเกษตรวิสัยครับ มาคันต่อไปครับ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โดดดงดงเลย
ตามผมเนาะ
เสียนุโบกให้เขาจมอีกแล้ว เอกเอก เอก โอ้ย เออ ขอท่อลั่นๆหน่อยครับ ไม่ได้วนนะอันนี้ไม่ได้วน โอ้ ร็อก อีกเยอะครับอีกเยอะเพิ่งจะเทได้ไม่กี่คันนะครับ รถ40คันครับ
ในตำนานครับล็อกในตำนาน
ไม่ถูกใจอีก ไม่ถูกใจอีก เที่ยวละ ซื้อดินเที่ยวละ100รถ40คัน โอ้นี่มาจากไหนนี่ เกรียงไกร โอ้ เอาอะไรมาเนาะนี่ รถใหม่เอี่ยมเลย อันนี้ยังไม่ได้ใส่ดินมาเด็ดนี่ รถใหม่มาเลยครับ
หลบยากหลบยากคันนี้ขอบ 19.5 ครับขอบปั๊ม ห่าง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  แรงเลยแรงเลย เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
ว้าวเอา
ไปมาลงจะไปบอกเขา สายดำเราบ่ลงเนี่ยลงมาท่านสูงเนี่ย
ไม่ถูกใจครับเอาลึกๆครับ เออ <laughs> อันนี้ถูกใจใช่ไหมอันนี้ โอ้โห เรียบร้อย
หมุนรอดูหมุนรอดูหมุนรอดู เร็วพี่ ยกถอยยกถอยยกถอยลงน้ำยกถอย
ดำลงก่อน
เรียบร้อยครับ
ยกถอยยกถอย
งานเข้าเลย ดำนั่งพื้นเลยไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นอนหนุนรอเลยนะหนุนรอ
โฟวิวอ่ะอันนี้โฟวิว
มาดำดินครับผมจะมา สายยางจากสายยาง
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลากลากลาก มาแล้ว
ดีขึ้น
เสียโน่เสียโน่ นี่ครับมีโซ่
รับคำขอโทษเป็นเบียร์ใช่ไหมเบียร์อย่างเดียว
เอาเบียร์นะ วันนี้ผมไม่เบียร์นะ
ให้มา เห็นไหนล่ะเรามันบ่ถือ เจ็บเลย เบาๆด้วยวันนั่นล่ะเด้อลงมาถึง โตพอดีโตพอดีมันคือสลิง ว้าวว้าว
โอ้
เอาโยกเอาโยกเอา
ไม่เลย ขาดไม่เลย
เอาอีกแล้วเสียโนเอาอีกแล้วจัดให้ตลอด
เด็กกล้าเด้อจำไว้เด้อเด็กกล้าแล้วไปหลายๆดิ
เจอกันใหม่ครับ